การคัดแยกขยะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้จริง เพราะการที่เราคัดแยกรวบรวม ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นำไปรีไซเคิลจะสามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อน แต่หลายคนคงสงสัยว่าแล้วการคัดแยกขยะสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ ขยะประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือขยะพลาสติกที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ เราสามารถคัดแยกรวบรวมและนำไปรีไซเคิลได้ ขยะประเภทที่สอง ขยะอาหารหรือว่า food waste เราสามารถที่จะคัดแยกแล้วก็นำไปสร้างประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะทำเป็นปุ๋ย หรือว่าทำเป็นอาหารสัตว์นั่นเอง ขยะประเภทที่สาม ขยะประเภทกระดาษ ซึ่งเราสามารถรวบรวมแล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่ได้ อย่างการใช้กระดาษซ้ำสองหน้า หรือการทำเป็นหนังสืออักษรเบรลสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ประเภทที่สี่ ขยะประเภทแก้วหรือว่าขวดแก้ว ซึ่งเราสามารถนำมาประดิษฐ์ ดี ไอ วาย เป็นของตกแต่งเก๋ๆได้ หรือจะนำไปรีไซเคิลก็ได้เช่นเดียวกัน ขยะประเภทที่ห้า นั่นก็คือขยะอลูมิเนียม ซึ่งเราสามารถนำไปหลอมแล้วก็ขึ้นรูปใหม่ ก็จะช่วยลดการสร้างอลูมิเนียม หรือว่าสร้างขยะเพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นเอง ขยะประเภทสุดท้ายนั่นก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราสามารถที่จะคัดแยกรวบรวมแล้วก็นำไปรีไซเคิลได้ อย่างที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลมากๆ จากโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่เจ้าภาพอย่างประเทศญี่ปุ่นนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปหลอมเป็นเหรียญให้กับนักกีฬา ต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่เก๋และก็ทันสมัยมากๆในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะอิเล็กทรอนิกส์